สวัสดีครับ สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งครับกับ บีบีบารมีพ่อคูณนะครับ บายหลังขามสอนะครับนะ วันนี้ เรามีนะครับ เหรียญ ราชาฤกษ์นะครับ โภคทรัพย์ วัดสระแก้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับนะ หลวงพ่อหลวงพ่อคูณปลุกเสกนะครับ ณ วัดสระแก้วนะครับ ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ด นะครับนะ เนื้อทองแดงนะครับ จัดสร้างไม่เกิน ห้าพัน เหรียญนะครับนะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ จัดสร้างเป็นที่ระลึกวางศิลาฤกษ์กุฏิสงฆ์วัดสระแก้วนะครับนะ นี่นะครับ วันนี้เรามาจะมาแนะนำนะครับ และมาร่วมกันศึกษานะครับ ว่าเขาดูกันแบบไหนนะครับนะ ว่ารุ่นนี้ดูแบบไหนนะครับ ไปชมกันเลยครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ อันดับที่หนึ่งครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับ เหรียญรุ่นนี้จะมีวงเดือนนะครับ จะมีวงเดือนรอบล้อมนะครับ ข้างขอบนะครับ นี่ฮะ ไม่ต้องส่องก็เห็นแล้วฮะนี่ฮะ นี่นี่นี่ นี่คือวงเดือนครับ ต้องมีทุกเหรียญนะครับนะ นี่ฮะ วงเดือนนี่ต้องเห็นก่อนเลยชัด คมชัดนะครับนะ ต้องคมชัดนะครับ นี่ฮะ นี่นะครับนะ ลองให้ชัดดีเนาะ นี่นะครับนะ ยังไงก็ไม่สูง นี่นะครับนะ จะมีวงเดือนนะครับ ล้อมรอบนะครับ ถ้าสวยๆ เหรียญไหนสวยๆนะครับ เหรียญไหนสวยๆ รายการส่งประกวดนะครับ จะมีวงเดือนแบบนี้นะครับ สองเส้นนี้นะครับ นี่ฮะ จะมีวงเดือนสองเส้นนี้ล้อมรอบนะครับนะ เหรียญนั้นจะเป็นถือว่าเป็นเหรียญที่สวยนะครับนะ นี่นะครับ นี่นะฮะ เนี่ย เหรียญนี้จะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับนะ แต่ว่าพอดูออกนะครับนะ นี่นะครับ จะมีวงเดือนรอบๆนะครับ อันดับที่สองครับ อันดับที่สองให้ดูที่ เส้นผม เส้นเกศาหลวงพ่อนะครับนะ เส้นเกศาหลวงพ่อจะคมชัดเป็นเส้นใครเส้นมันนะครับ จะคมชัดเป็นเส้นใครเส้นมันนะครับ จะไม่อ่าเป็นพืชนะครับนะ นี่ฮะ ผมหลวงพ่อจะเส้นคมชัดเลยนะครับนะ นี่นะครับ ถ้าเส้นผม เหรียญไหนเส้นผม เรียบๆเลยนะครับอย่างนั้นเก๊นะครับนะ นี่นะครับ เส้นผมเส้นใครเส้นมันแบบนี้นะครับนะ เส้นผมคมชัดนะครับ อันดับที่สามครับอันดับที่สามให้ดูที่ดวงตาหลวงพ่อนะครับ ให้ดูที่เปลือกตาหลวงพ่อนะครับทั้งสองทั้งบนและล่างนะครับนะ ทั้งบนและล่างนะครับต้องมีเปลือกตาสองชั้นนะครับ จำไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับ พระเก๊นะครับพระเก๊นะครับ ตาขอบตาทั้งบนทั้งล่างนะครับจะเป็นพืชเป็น พืชเป็นแผ่นเดียวกันทั้งหมดนะครับนะ พระเก๊นะครับนะ พระแท้จะเป็นตาสองชั้นแบบนี้ฮะ นี่ฮะ นี่ชัดเจนนะครับนะ จะเป็นตาสองชั้นนะครับเปลือกตาทั้งล่างและบนนะครับ เป็นเปลือกตาสองชั้นแบบนี้นะครับนะ อันดับที่สามครับ เอ้ยอันดับที่สี่นะครับอันดับที่สี่นะครับ อันดับที่สี่ให้พลิกไปด้านหลังนะครับ อันดับที่สี่ให้พลิกไปด้านหลังให้ดูที่ตัวหนังสือนะครับ ตัวหนังสือในภาษาเอ่อ คนเล่นพระนะเขาเรียกว่า ตัวหนังสือแบบนี้เขาเรียกว่าเส้นขนมจีนนะครับนะ เขาเรียกตัวหนังสือเส้นขนมจีนนะครับ จะมีรอยแตกบนตัวหนังสือนะครับนะ จะมีรอยแตกบนตัวหนังสือนะครับนี่ฮะ นี่นะครับมีแทบทุกตัวนะครับเป็นแทบทุกตัวนะครับนะ จะเป็นรอยแตกบนตัวหนังสือเลยนะครับนะ นี่ครับ นี่ฮะชัดเจนนะครับนะนี่กอไก่ชัดเจนนะครับเนี่ย นี่ฮะ จะเส้นเป็นเส้นขนมจีนนะครับเป็นเขาเรียกว่าเส้นขนมจีนนะครับ มันจะเป็นเส้นแตกนะครับนะ อ่า นี่ฮะนี่ฮะโอ้โหตัวเลขนี่ชัดเจนเลยครับนี่ฮะ ดูตัวเลขนะฮะ นี่ฮะ เขาเรียกว่าเส้นขนมจีนนะครับนะ นี่ครับ ตัวหนังสือให้เป็นรอยแตกแบบนี้นะครับเป็นแตกเป็นเส้นขนมจีนแบบนี้นะครับ มีโอกาสแท้สูงเลยนะครับนะ และต้องคมนูนตัวหนังสือนูนชัดชัดเจนนะครับ อย่าไปเบอร์เบอร์ไม่เอานะฮะ โอเค อันดับที่ห้าครับ อันดับที่ห้าครับ ให้ดูบริเวณนี่ฮะ ขอบ ถุงถุงเงินถุงทองอะไรนี้นะฮะ ขอบขอบถุงทองนี้นะฮะ จะแตกเหมือนกันนะครับนะ จะมีเส้นแตกเหมือนกันนะครับไปดูนะครับ นี่ครับ ด้านล่างนะครับจะมีเส้นแตกแบบนี้นะครับนะ บางองค์ก็ไปแตกตรงตรงนู้นตรงนี้นะครับนะ แต่ตรงขอบนะครับ ตรงขอบต้องมีรอยแตกนะครับ อันนี้แตกข้างล่างเลยนะครับนี่ฮะ นี่ฮะ เส้นแตกนะครับนะ ไม่ชัดเลย นี่ครับนะ นี่ฮะตรงขอบถุงทองด้านล่างเห็นไหมฮะ จะเป็นแตกเป็นสองขยักเลยเห็นไหมฮะ นี่นะครับนะ โอเค อันดับที่เจ็ดครับอันดับสุดท้ายนะครับดู อันดับสุดท้ายคือจุดจ่ายตังของเรานะครับนะ จุดจ่ายตังของเรานะครับ อ่าเราหันดูหลังเหรียญไอ้ขอบตัดเหรียญนะครับว่า อ่าสองขยักไหมนะครับนะเป็นตัดสองขยักก็โอเคนะครับนะ แต่จุดจ่ายตังครับ จุดจ่ายตังของเราก็คือจุด สิบสองนาฬิกานะครับคือจุดนี้เลยครับบนห่วงนี้เลยนะครับนะ นี่ครับจะเอี้ยวๆไปหน่อยนะครับนะ จะเป็นรอยปาดเหมือนเอ่อเป็นร่องเลยนะครับนะ นี่นะครับ นี่ฮะ นี่ฮะรอยฟันเป็นร่องเลยนะครับนะ เห็นไหมเอ่ย นี่นะครับนะ นี่ฮะจุดจ่ายตังของเหรียญรุ่นนี้นะครับนะ นี่นะครับจะเป็นร่องเลยนะครับสิบสองนาฬิกานะครับนะ สิบสองนาฬิกานะครับ โอเค ชัดเจนนะครับนะ โอเคครับ ว่าวันนี้ไปไวๆนะครับนะเหรียญรุ่นนี้ดูไม่ยากนะครับ เก๊ยังบวมอยู่นะครับเก๊จะเป็นเก๊ถอดนะครับนะเก๊ถอดจะบวมนะครับนะ ยังเป็นเก๊ถอดอยู่นะครับ ขออนุญาตซูมคืนแป๊บนะครับ โอเคครับ โอเคจบกันไปครับกับเหรียญ ราชา ฤกษ์โภคทรัพย์นะครับวางศิลาฤกษ์ วางวางศิลาฤกษ์กุฏิวัดสระแก้วนะครับปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับนะ หลวงพ่อคูณปริสุทโธนะครับ ปลุกเสก เมื่อตอนยังจำพรรษาอยู่วัดสระแก้วนะครับนะปีสองพันห้าร้อยยี่สิบเอ็ดนะครับจัดสร้างไม่เกิน ห้าพัน เหรียญนะครับเนื้อทองแดงนะครับนะ อ่า โอเค ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับนะช่อง บี บี บารมีพ่อคูณนะครับ บายหลังขามสอนะครับนะและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ชมคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ